เพื่อนๆวันนี้ผมลุงเอ๋หนูลิงนะครับ หรือลุงเอ๋คนตกปลาข้างถนนนะครับ วันนี้ เพื่อนๆได้เตรียมสายกันหรือยังครับ เดือนหน้าเนี่ยจะเป็นเดือนที่ฝนตกเยอะ มันจะเริ่มสัตว์ใหญ่เริ่มออกหากินแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามเขื่อน ตามคลอง ตามแม่น้ำที่เอ่อล้นเข้ามาใน ทุ่งนานะครับ นี่แหละครับ ผมมี สายมาแนะนำนะครับ ตัวนี้ เมย่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้อยู่ที่ 40 ปอนด์นะครับ diameter 0.20 ครับ เหมาะสำหรับพวกสัตว์ใหญ่นะครับ พวก ช่อนชะโด แล้วก็เหมาะสำหรับพวกที่ใช้รอกเบสนะครับ ตัวนี้ เส้นเล็กๆครับแต่เหนียว ตัวนี้ครับ จากร้านราชาเหยื่อปลอมครับ รับประกันนะครับ ลองหาซื้อหาใช้กันดูนะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ ตัวนี้ ซากุระนะครับ diameter ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 0.18 นะครับ ที่ PE 2 สายตัวนี้ให้มาที่ครับ ความนุ่มความลื่น ตัวนี้พี่ชายผมครับ พี่เฉินจาเมก้าได้ลองใช้กันอยู่แล้วครับ ทุกวันนี้ยังไม่มีการตัดต่อสายหน้านะครับ ก็ยังใช้อยู่ ตัวนี้หาซื้อหาใช้กันได้ครับสำหรับพวกที่ใช้รอกเบส เพราะพวก ใช้งานพวกสายโหดนะครับ ช่อนชะโด ตัวนี้หาซื้อหาใช้กันได้นะครับ นี่เนี่ยครับเหมาะสำหรับกับพวก ใช้เหยื่อใหญ่ๆนะครับ พวกนี้ครับ ตัวนี้เลย พวกเหยื่อใหญ่ๆนะครับ งานชะโด ตัวนี้นะครับ พวกที่ชอบเสียงดังนะครับ นี่ครับ ก็มันใกล้เวลาที่จะได้ล่าสัตว์ใหญ่กันแล้วนะครับ เพื่อนๆเช็คสายเช็ค คันเช็คอุปกรณ์กันดีแล้วหรือยัง สงสัยหาเปลี่ยนกันได้นะครับนี่ครับ ตัวนี้เลย2ตัวที่แนะนำ ก็ ผมยังมาที่ร้านราชาเหยื่อปลอมนะครับ ผมยังดีใจครับเหยื่อผมเนี่ย รุ่นแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะทำออกมาเป็นเหยื่อยางนะครับ ผมเคยทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกบกระโดดเหยื่อเลื้อย เนี่ยครับ ตัวนี้ครับหนูดิฟ action จะออกมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้มีอยู่ที่ร้านเฮียเคนไม่เยอะแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้เลิกทำแล้วนะครับ ตัวนี้ หันมาทำเหยื่อยาง นะครับ แล้วก็อีกตัวครับ คิวซิ่งนะครับ ตัวนี้ สับกระโดดน้ำกระจายครับ ก็เหลือที่ร้านราชาเหยื่อปลอมไม่เยอะแล้วนะครับ เพื่อนๆคนใดสนใจหาก อยากรู้อยากลองอยากใช้ ให้มาหาที่ร้านราชาเหยื่อปลอมได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็ ฝากติดตามเพจ ราชาเหยื่อปลอมด้วยนะครับ ฝาก เรื่องสายฮีโร่ คันปาเจโร่ สายหน้า 3KK แล้วก็ กระดี่อินซีเหล็กด้วยนะครับ หาซื้อหาใช้กันได้ครับ ที่ร้านราชาเหยื่อปลอมนะครับ ขอบคุณครับ